การควบคุมค่าความเค็มในแม่น้ำบางปะกงในช่วงฤดูแล้งปี 2565/2566 วันที่ 16 มีนาคม 2566 ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนบางปะกง นายรณชัย ศรีรอดบาง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกง ได้ลงพื้นที่ติดตามการควบคุมค่าความเค็มในแม่น้ำบางปะกงในช่วงฤดูแล้งปี 2565/2566 ว่า กรมชลประทานได้กำหนดมาตรการในการควบคุมค่าความเค็มในแม่น้ำบางปะกง โดยสำนักงานชลประทานที่ 9 ได้มีแผนการควบคุมความเค็มและแผนการระบายน้ำเพื่อชะลอความเค็มในลุ่มน้ำบางปะกงในช่วงฤดูแล้งปี 2565/2566 โดยกำหนดจุดควบคุมความเค็มเพื่อเฝ้าระวังค่าความเค็มที่สถานีโทรมาตรโครงการชลประทานฉะเชิงเทราระยะทาง 35 กิโลเมตรจากปากแม่น้ำ เริ่มควบคุมบานเขื่อนบางปะกงและระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำเมื่อมีค่าความเค็มที่จุดนี้มีค่า 1 กรัมต่อลิตรและควบคุมไม่ให้ค่าความเค็มแต่ละจุดเฝ้าระวังเกิน 1 กรัมต่อลิตรตามช่วงเวลาได้แก่ จุดควบคุมที่ 1 เขื่อนทดน้ำบางปะกงระยะทาง 66 จากปากแม่น้ำจุดควบคุมที่ 2 ประตูระบายน้ำบางขนากระยะทาง 109 จากปากแม่น้ำ จุดควบคุมที่ 3 วัดบางแตนระยะทาง 115 จากปากแม่น้ำ จุดควบคุมที่ 4 จุดสูบน้ำการประปาส่วนภูมิภาคสาขาปราจีนบุรีระยะทาง 170 จากปากแม่น้ำจุดควบคุมที่ 5 ประตูระบายน้ำหาดยางระยะทาง 184 จากปากแม่น้ำ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงสำนักงานชลประทานที่ 9 ได้เริ่มการบริหารเขื่อนทดน้ำบางปะกงเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2565 โดยเป็นการควบคุมบานแบบระยะที่ 1 กล่าวคือในช่วงน้ำขึ้นสูงสุดณเขื่อนบางปะกงและทิศทางการไหลของน้ำจะเริ่มไหลลงจะทำการรีบานเขื่อนทั้ง 5 บานโดยรีให้มีช่องว่างระหว่างธรณีและท้องบานไม่ให้ต่ำกว่า 2 เมตรเพื่อเป็นการกักน้ำจืดทางด้านเหนือเขื่อนและในช่วงที่น้ำลงต่ำสุดและกำลังขึ้นจะทำการยกบานขึ้นเพื่อให้น้ำดันน้ำจืดกลับไป และทำให้ระดับน้ำสามารถเข้าสู่คลองสาขาได้ตามธรรมชาติปัจจุบันค่าความเค็มในแม่น้ำบางปะกงเป็นไปตามแผน
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกง ปัจจุบันเรามีห้อง control room ซึ่งเราพัฒนาในด้านการจัดเก็บฐานข้อมูล ก็จะมีทั้งข้อมูลย้อนหลังข้อมูลปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำปริมาณน้ำและยังมีระบบโทรมาตรซึ่งสามารถดูค่าความเค็มได้ ค่าปริมาณออกซิเจนในน้ำได้ สิ่งเหล่านี้จะใช้ประกอบในการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำ ในส่วนของการควบคุมบาน ปัจจุบันเราสามารถควบคุมบานได้โดยระบบทางไกล แม่น้ำบางปะกงเป็นแม่น้ำที่มีความเค็มรุกตัวเข้ามานะฮะก็จะทำให้น้ำในลำน้ำเนี่ยจะสลับกันเป็นน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็มนะฮะก็ในปีใดเนี่ยที่ฝนแรงมากๆน้ำจืดน้อยเนี่ยปริมาณน้ำในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยจะเป็นน้ำเค็มซึ่งจะมีผลต่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็จะมีผลกระทบต่อเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะฮะส่วนในปีใดที่ฝนตกเยอะผิดปกตินะฮะปริมาณน้ำในลำน้ำก็จะเป็นน้ำจืดก็จะมีผลกระทบต่อเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งและเลี้ยงปลานะฮะจะเห็นได้ว่าน้ำในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยลำน้ำเดียวเนี่ยจะมีกิจกรรมการใช้น้ำหลายกิจกรรมดังนั้นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยควรจะต้องรอบคอบแล้วก็มีประสิทธิภาพให้ได้มากที่สุดครับ
การแก้ปัญหาน้ำเค็มในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นภารกิจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงสำนักงานชลประทานที่ 9 โดยใช้เขื่อนทดน้ำบางปะกงควบคุมและชะลอความเค็มพร้อมกับกักน้ำจืดไว้เหนือเขื่อนเพื่อทำการเกษตรและอุปโภคบริโภคกรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงจึงต้องทำงานอย่างรอบคอบและเตรียมพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเค็มรุกอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการรักษาคุณภาพน้ำของแม่น้ำบางปะกงเพื่อบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำเค็มโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงจึงได้พัฒนาระบบเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำเค็มที่มีความละเอียดสามารถดูข้อมูลปัจจุบันและย้อนหลังได้อีกทั้งยังเป็นฐานข้อมูลที่มีประโยชน์ในการบริหารจัดการน้ำในอนาคตต่อไป